สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวมาก <laughs> สามนาทีนะคะ ใครดูไม่จบโดนตีนะคะ อือหือ ค่ะไม่มีอะไรมากพูดเล่นนะคะ วันนี้สาวใต้จะพาเพื่อนๆเข้าไปในแบรนด์ของ Zara นะคะ ซึ่งจะพาไปชมเสื้อผ้าสวยๆ คอลเลคชันของปี สองพันยี่สิบสอง แบรนด์ Zara นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เก๋ชอบมากนะคะ แล้วก็ซื้อมาเนิ่นมานานแล้วนะคะ คุณภาพเขาก็ดีนะคะ ตามราคานะคะ ราคาเขาประมาณปานกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าต่างๆ เขาออกมาสวยมากเลยค่ะ ยิ่งเป็นฤดูใบไม้ผลิช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าหน้าร้อน เขาออกมาแบบว่าเสื้อผ้าโอ้โหถูกใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีม่วง สีเอ่อทุกสีนะคะ หลากหลายสีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย คลิปนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยถูกใจสาวเอ่อหนุ่มๆเท่าไหร่เนาะ ยังไงก็ถูกใจไม่ถูกใจไม่ชอบอะไรก็ขอให้กดไลค์นะคะ ใครบอกว่าโอ๊ยทำไมทำคลิปสั้นจังสามนาทีก็ขอแนะนำให้ดูสองรอบนะคะ <laughs> พูดเล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีสาระบอกเลยว่าไม่มีสาระนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินใจนะคะ ยังไงก็เอ่อถ้าพูดผิดประการใดก็อาจจะเม้าท์มอยอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ รองเท้าสาวๆคะรองเท้าสวยมากนะคะของ Zara เครื่องเครื่องประดับก็สวยนะคะ รองเท้านี่โอ้โหของเขาสวยจริงๆนะคะ ปีนี้สาวก Zara นี่อือหือถูกใจแน่นอนค่ะ เสื้อผ้าของเขานี่โอ้โหเก๋ชอบทุกสีเลยนะคะ สีส้มสีเหลืองนะคะ สีชมพู ยิ่งเป็นสีชมพูสีเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยค่ะ โอ้โหมันเด่นมันดังนะคะ <laughs> แล้วก็อีกสีหนึ่งอันนี้ของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ สีเขียวจะบอกว่าสีนี้เก๋ชอบมากเลยค่ะ ไปลองมาด้วยนะคะ แต่ว่ามันสั้นไปไม่ได้ซื้อมานะคะ สีขาวก็ดูแบบว่าโอ้ดูเป็นผู้ดีผู้ดีหน่อยนะคะ สีเขียวอย่างนี้แบบว่าสีเขียวละมุนอย่างนี้นะก็สวยเนาะโอ้ยหลากหลายสีเลยค่ะเพื่อนๆ สีส้ม สีม่วง สีแบบว่าโทนสีแบบว่าโอรสโซนแบบว่าโอ้ยสีขาวดำอย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก โอ้ยวันนี้เป็นคลิปที่ไร้สาระนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เห็นไหมคะสีดำชุดนี้ก็หรูหรามาเห่านะคะ ใส่ล้างจานได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> รองเท้าสีม่วงนะคะ อืม จะบอกว่าคลิปนี้นะคะ ใครชอบสีอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้นะคะ นี่ก็สาวใต้ก็ซื้อเหมือนกันนะคะ ไปลองมาอาจจะแบบว่าไม่สุภาพเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นแบรนด์ที่ถูกใจสาวใต้อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทำคลิปสั้นๆนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับช่องช่องสาวใต้ไกลถิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ